สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็น vlog อีกหนึ่งวัน เป็นวันที่คิวมีความสุขที่สุดในอีกหนึ่งวันในชีวิตเลยนะครับ ก็คือ วันเรียนจบนั่นเองครับ เป็นวันรับวุฒิการจบปวสของคิวนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่าย vlog ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ อาจจะถ่ายบ้างไม่บ้างนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ในพิธีนะครับผม ตอนนี้นะครับก็จะต่อแถวกันนะครับกับเพื่อนนั่นเองนะครับ ห้องเดียวกันนะครับ ซึ่งพวกเราเป็นห้องแรกของโรงเรียนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ห้องแรกแผนกนะครับ ห้องแรกของโรงเรียนเลย ก็จบนะครับ พร้อมหน้าพร้อมตากัน ครับ ตอนนี้พวกพี่ปวสก็คือพวกเรานะครับ ก็เข้าไปรับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรานั่งรอน้องปวช รับวุฒิกันอยู่นะครับ พวกเราก็นั่งอยู่ชั้นล่างนะครับ ชั้น 4 เราขึ้นมารับถึงชั้น 5 เลยนะครับ อากาศร้อนมากบอกเลย ตอนนี้ต้องพากเอานะครับ เพราะว่าเราอยู่กับพัดลมตัวใหญ่นะ <laughs> จะว่าดีไหมเนาะ <laughs> ตอนนี้นะครับก็ น้องปวชกำลังรับกันอยู่ เดี๋ยวเราก็รอกัน ต่อไปเราก็จะเดินกลับไปที่ตึกหน้าตึกหนึ่งนะครับ เราจะไปถ่ายรูปกับครอบครัวเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใครที่มาหาเราในวันเรียนจบนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ได้ขนมมาด้วยนะครับ ก็คิวเลือกเป็นไมโลและสังขยาใบเตย นั่นเองนะครับผม
โค้งสุดท้ายแล้ว ถ่ายรูปแล้วจะกลับบ้านแล้วจ้า
คิ้วหลบหลบอาจารย์
หลบอาจารย์หลบอาจารย์
อาจารย์เชิญค่ะอาจารย์เรียนเชิญค่ะ เต็มเดี๋ยวไปพอยพอส เดีย เอ้าไม่ติด เอาเป็นแล้ว
ตอนนี้ส่งขวัญกลับบ้าน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็กลับบ้านหมดแล้วเหลือคิวคนเดียวเดี๋ยวคิวต้องรอถ่ายรูปกับสาก่อน เป็นคู่ก่อน
แล้วมึงจะทำอะไร
ทำไมร้อนจังวะ
เอาฝั่งไหนเอาสวยๆอ่ะ
อันนี้มันเป็นวิดีโอ
แค่ส่งผมมันก็แย่งซีนกูแล้วนะ เอ็นเข้ามาเอ็นต้อง เหมือนมอบรางวัลอะ กล้องไหนถ่าย
กล้องนี้ไง
กล้องนู้นใช่ไหมอ่ะงั้นมองนู้นมองตรงนู้น <laughs> อันนั้นวิดีโอ โอเค
คอนเกจ้า
Thank you.
เอาไปยูทูบเบอร์
ยู
วันนี้มีเพื่อนมาวันเราเรียนจบ อันนี้สาเป็นเพื่อนตั้งแต่ เราเข้ามาเรียนที่นี่ใหม่ๆปชหนึ่ง
ปวชหนึ่ง
มีรูปแต่รูปนั้นเป็นรูปตอนที่เราไปเก็บขยะที่บางแสนจำได้ไหม
อ่าใช่ใช่
เราถ่ายด้วยกันเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มๆก็วันนี้มาอันนี้ไหนวัดดอกไม้สา
ใช่
นี่ แดงแจ๋มาเลย ความแซ่บอ่ะ มันอยู่ที่ดอกไม้
เหลือเกิน
ดอกไม้นี่กินได้ไหม
กินไม่ได้
ไม่ได้หรอ
กินไม่ได้เนาะ
ก็นึกว่าเป็นดอกไม้ประเภทกินได้จะได้เอาไปผัดน้ำมันหอยกิน
อ่ะตกแต่งจานได้อยู่
ได้แต่กินไม่ได้ไง
กินไม่ได้
อ่ะ โอเคได้ เยี่ยมมาก ก็ ดีใจนะที่มามันไม่ได้บังคับให้มาเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อยากมาเอง
เอออยากมาเอง
ใช่ยินดีกับเพื่อนไง ยินดีกับเพื่อน
ใช่
ก็เพื่อนจะไปเรียนต่อขอให้ สุขภาพแข็งแรงตั้งใจเรียนแล้วก็ได้ผลดีๆได้เกรดดี
สาธุได้ผลดีๆ ผลเกรดดีๆ
ผลเกรดดี
โอเคขอบคุณมาก
ๆสู้
นี่คือคนที่มาช่วยขนของสาระวังดอกไม้ร่วง
ๆนะวะ
ผู้ติดตาม เลิศเดี๋ยวเขาจะไปส่งเราที่รถ
ดอกไม้
แซบ
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับป๋าป้าชิมก็มาฉลองนั่นเองนะครับ ฉลองกันนะครับ ครับ ก็ตอนนี้เช้าแล้วของอีกวันหนึ่ง แล้วก็ทำการเอาชุดครุยมาคืนวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาชุดไปคืนกัน แล้วก็จะเสร็จภารกิจแล้ว
นี่เราเอาชุดคุยมาคืนแล้วตามกำหนดการเขาบอกว่าถ้าถุงกระดาษเนี่ยสูญเสียหรือเป็นไรนะโอ้ย350จ้า <laughs> ดูแลดียิ่งกว่าชีวิตอีก ก็หลังจากวันนี้ที่เอาชุดมาคืนเราก็จะได้มาวิไลอีกแค่วันเดียวก็คือ มารับวุฒิก็จะไม่ได้มาอีกแล้ว นี่คือจะจบแล้วถูกไหม เฮ้เฮ้ คืนชุดเรียบร้อยก็ ไม่มีอะไรมากอาจารย์เขาก็เดินมารับชุดแล้วก็ให้เราเซ็นชื่อ ตรงห้องเราอ่ะฮะปวส 2/1อะไรอย่างนี้แล้วก็จบแล้ว แค่นั้นเอง ครับ ไอ้นี่เหลือเดี๋ยวต้องได้มาอีกรอบนึง แต่เป็นการมารับใบวุฒิก็เรียกโควิดอะเนาะอะไรอะไรมันก็ยากอะ เราก็ต้องเข้าใจโลกยุคนี้ด้วยไง โอ้ย เดินไปก็หอบหอบ
ครับ ก็สุดท้ายนี้อยากขอบคุณครอบครัวนะครับ ที่คอย support แล้วก็สนับสนุนคิวในเรื่องเรียนและการศึกษานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ช่วยเดินเคียงข้างกันพากันมาจนถึงวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณบุคคลทุกคนนะครับที่มาแสดงความยินดีนะครับ ที่มา congrats กับคิว แล้วก็มาถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ คิวก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่เรื่อยๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับผม